คุณยายคุณวอดีจะเอาไงดีเนี่ยดูเจ้าหมีนั่นสิเห็นไหม น่ามันยืนใต้ต้นไม้นั้นตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นแล้วเนี่ยเราจะ
ฉันยืนใต้
ควรไปช่วย
เดี๋ยว
ต้นไม้ฉันไม่ได้ฆ่าแกซะหน่อย
ดีไหมเนี่ย
แล้วเปล่า
พวกมนุษย์
โอ้
ได้ยินด้วยเหรอ
น่าช่วยไหมตรงนี้น่าช่วยน่าจะตัดต้นไม้ล้มทับใส่เดี๋ยวก่อน
นี่
ก็เก็บกระป๋อง
พวกเรา นี่เจ้าหมีแกจะเอาจริงเหรอจะขายกระป๋องน้ำจริงเหรอเนี่ย
ฮะ
เอ้า
กระป๋องเปล่าอ่ะ
กระป๋องมันก็สร้างมูลค่าได้นะเจ้าต่อตอร์ปิโดมันเอาไปทำเป็นหลอมอะแล้วก็เป็นขาเทียมได้นะกระป๋องอะ
โอ
หรอ
ใช่เอาไปรีไซเคิลได้เอามาทำเป็นกระป๋องอีกรอบให้พวกแกกินอีกรอบก็ได้นะ
้
คุณยายคุณวดีเจ้าหมีก็พูดมีเหตุผลนะเรามาช่วยเจ้าหมีเนี่ยตามหากระป๋องกันดีกว่า
ใช่อีกอย่างหนึ่งเราเอากระป๋องไปขายอ่ะช่วยหนึ่งช่วยเรื่องเงินสองช่วยรักโลกร้อนด้วยนะบอกไว้ก่อนเลยโลกจะได้เย็นขึ้นเพราะว่า
โอเคได้เลย
โอเค
เราจะได้
งั้นเรา
ขยะน้อยลง
ช่วยเก็บกระเป๋าแล้วเอาไปขายกัน
เร็วเร็วเร็วช่วยเก็บ
เย
ป๋อง
กระป๋องกระป๋อง้เร็วเร็วเร็ว
กระป๋องกระป๋อง
เก็บกระป๋อง
ด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโดกระป๋องกระป๋องน้ำเงิน
นี่ อันนี้ฉันได้แล้วอ่ะกระป๋องแอปเปิลอ่ะอันนี้กระป๋องแอปเปิลแล้วใช่ปะ
เร็ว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  มาเร็ว
เฮ้ยนี่นี่
เร็วตรง ไหนอีกตรงไหนอีกกระป๋องเมียวเมียว
กระป๋อง
กระป๋องหน้า
โอ
กระป๋อง้เมียว
แมว เย้แคทแคท
เมียวเมียว
นี่กระป๋องส้มอยู่ตรงนู้นกระป๋องน้ำส้ม
นี่ มันแอบอยู่มันแอบอยู่นี่
ไม่ใช่น้ำส้วมน้ำส้วมนี่กระป๋อง
น้ำส้ม
น้ำส้ม
น้ำชม
นี่ส้วมกับส้มก็ส้วมก็อันเดียวกันแหละ
ว้ายเดี๋ยวนะในบ้านเราหาหรือยังอุ้ยมีเลข6ด้วยอ่ะเนี่ย
แต่ฉันเห็นเป็นเลข7
ฉันเห็นเป็นเลขหนึ่ง
ไม่เห็นเป็นเลขเจ็ด
เอา
โอเคไม่มีใครเห็นเหมือนกัน
อ่ะงั้นฉันขอจดก่อนได้ปะฉันจดไว้เรียบร้อยแล้วอุ้ยตรงนู้นเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ปีนได้ด้วยเหรอเนี่ย
ไหน เฮ้ยโอ้ยบันไดย่องหนเจ้าต่อปีน
เฮ้ยบันไดล่องหนใช่ไหมนะโอ้ใช่ด้วยโอ้ไป
ปีนได้ด้วยเหรอ
โอ้
ไปไปปีนปีนเขาปีนปีนปีน
โอ้ย
แย่งแย่งแย่งปีนแย่ง
ปีน
นี่มัน
ปีน
โอ้เป็นทางล่องหน
ล่องหน ฟุบมันล่องหนอยู่ฟุบ
โอ้โหมองแทบไม่เห็น
อ้าว
นี่เป็นกระป๋องใบไม้โอเค
โอ้
เราได้แล้วปะแล้วก็ลงมาตรงนี้
โอ้กระป๋องน้ำเขียวน้ำเขียวหรือเปล่าโอ้น้ำเขียว
ใช่ เจ้าหมีได้มาเจ้าหมี
ไม่ได้กำลังปีนอยู่
ค่อยๆนะค่อยๆนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โ
โอ้
เฮ้ยโอ้ยได้อยู่ได้
ห
โอ
อยู่
้
นี่มันเดี๋ยวนะ นึกว่าสวนสัตว์หมี นะครับเป็นหมีโชว์นะครับโอเคเราไปตามหาที่อื่นต่อกันดีกว่า อุ้ยตรงนั้นมีเพียบเลยเห็นป่ะตรงฝั่งทะเลทรายอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะอ้อมตรง่นี้อุ้ยเจอ
ใช
เรียบร้อยเป็น
ของย่า
กระป๋องหญ้าใช่แกรนนี่เฮ้ยดูดิได้กระป๋องใส่แว่นดิดา
กระป๋องเล่น
นี่ นี่อุ้ยเป็นนักท่อง
กระป๋องอาบแดดนี่ไงนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว
เที่ยว
โอ้โอ้ยเดี๋ยวนะแกนี่แกลองไปหาในน้ำดูซิว่ามันมีหรือเปล่า
อะไรไม่มีไม่มีฉันไม่ไปหรอกฉันไม่อยู่กับแกด้วย
เออลองไปดูเผื่อมันมีเจ้าต่อแกลองไปหาดูดิเผื่อมันมีนะ
ไม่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 
น่าจะมีอะแหละแต่เดี๋ยวฉันขอหารอบๆนี้ก่อนละกันนี่ฟุตบอล
กระป๋องฟุตบอล
นักฟุตบอลกระป๋อง
และอันนี้อะไรอ่ะ ชุบสีเหลือง yellow เอ้ยเดี๋ยว
กระป๋องด็อกคอกระป๋องด็อก
หน้าเหมือนแกเลยเจ้าหวี
นี่ไง หน้าเหมือนแกมากกว่าเจ้าต่อตอร์ปิโดดูปากนั้นสิลิ้นห้อยเหมือนแกเลย
แกเรา ไม่แกเราเอาหน้าไปเทียบสิเนี่ย
มันก็ไม่เหมือนนี่ต้องเอาหน้าแกไปเทียบถึงจะเหมือน
อ่ะคนดู
ก็ให้คนดูเขาคอมเมนต์กันมาได้เลยว่ากระป๋องสุนัขเนี่ยเหมือนพี่ต่อหรือเหมือนหมีถ้าบอกเหมือนพี่ต่อก็กดไลค์ให้ด้วยถ้าเกิดว่าบอกเหมือนหมีก็จะไม่เห็นข้อความนั้นต่อไปเพราะหมีจะไปลบอยู่ดี
ว้าย งงมากนี่อ่ะเดี๋ยวเราจะดำน้ำลงไปนะไป
วู้
บุ้ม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 ลงมาแล้วโอ้ยเจ้าหมีลงมาแล้ว
กระป๋องด้านซ้ายกระป๋องกระป๋องด้านซ้าย
เรียบร้อยปะการังกระป๋องปะการังนี่ มันไม่ดีเลยนะเอากระป๋องมาทิ้งลงน้ำเนี่ย
ไอ้มันไม่ดีเลยมันทำให้น้ำสกปรก
นี่นะ
ขยะเป็นมลพิษด้วยและถ้าปลากินกระป๋องเข้าไปปลาก็จะต้องตาย
ใช่
เอาเหรอคิดว่ามันจะกลายเป็นปลากระป๋องซะอีก
นี่อ่ะ
อ้าวพี่จะบอกจะกินปลาดิ ปลากระป๋อง
นี่โซนตรงนี้เราน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเราไปดูโซนอื่นกันบ้างดีกว่าอุ้ยข้างบนนั้นไงที่สูงๆนั่นน่ะ
ตาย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 
นี่เดี๋ยวก่อนเจ้าต่อตอร์ปิโดและกระป๋องสามสีอันนี้ไม่เก็บเหรอ
อันนี้มันน่าจะเข้ากลุ่มปะ
เข้ากลุ่มเข้า
เข้ากลุ่ม
น่า
กลุ่ม
เหรอ
จะใช่นะ
เขาอาจจะเข้ากลุ่มแต่พี่ต่อตอร์ปิโดเข้ากลุ่ม
เดี๋ยว
ยังไม่ตายแค่เจ้าหมีนี่
<laughs> ฉันยังไม่ตาย
พอๆกับแกนนี่เลยตอนนี้แกนนี่กลายเป็นเท่าทุลีไป่แล้ว
นี ฉันได้แล้ว
ไหนได้อะไรอ่ะว้าวกระป๋อง
กระเป๋า shower
tower
เฮ้ยอันนี้เราก็ส่องได้ว่าตรงไหนมันน่าจะมีอีก
จะถล่มไหมเนี่ย
โอ้ฝั่งนู้นมีเพียบเลย
เออใช่แต่ว่าเรามาฝั่งนี้ดีกว่ามา
โอเค
ยิ้ว
เออตรงนี้มันเหมือนล่องหนปะถ้าเราเข้าไป
ใช่เหมือนจะล่องหนนะใช่ด้วย
อุ้ย อุ้ยข้างบนข้างบนนี่ไงมันแอบอยู่
ไหน โอ้โห
โอ
ในถ้ำ
้
นี่ นี่เนียนเนียนทำเนียนทำเนียน
แหม บอกพระอาทิตย์
โอ้
สามารถด้วย
เรามากันต่อดีกว่า
ไปไปไป
ทะเลทรายตรงนี้เหรออุ้ยนี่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 คุณยายเก็บเลย นี
กระป๋อง่ไทยกระป๋องไทย
ใช่
นายสามารถ
เข้านี่ดีกว่า เข้าปราสาททรายดีกว่ามาเจ้าหมีมาเร็ว
ไปเร็วทุกคน
ฉันเข้าปราสาททรายไม่ได้แต่พี่ต่ออาจจะเข้าปราสาทได้นะปราสาทต่อปราสาทต่อ
ปราสาทอะไร โอ้ย เฮ้ยโดดได้ปะ
โอ้ยออบบี้
หลบ
ไม่ได้
ออบบี้
หลบหลบ
ไม่ได้มันเป็น obby
ว้าวนี่ได้เป็นกระป๋องสีสันนี่
แล้วกระป๋องสีสันไม่เหมือนคุณยายไม่มีสีเลยหน้าก็ดำชุดก็ขาวเป็นผี
ไอ
นี่มาทางนี้ดีกว่าฉันได้ทั้งหมด17กระป๋องแล้วขอดูสิ
แล้วก็ได้17เหมือนกัน
นะครับมันก็จะปลดล็อกมานะครับว่าได้17กระป๋องอะไรอย่างงี้นะครับแต่คำว่าข้ามก็คือเรายังไม่ได้เก็บนะ มา เราไปกันต่อดีกว่าเดี๋ยวนะตรงนี้
ไอ้ หมีเอง
วะ
อ้าว
อุ้ยมันแอบอยู่ตรงนี้นี่นาเจ้ากระป๋องนี้
อะไรอ่ะ
มันแอบก็ว่าอยู่หาอยู่
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
กระป๋องกระบอกเพชร
เลิกบังได้แล้ว
จะเอา เฮ้ยเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันน่าจะทำน้ำออกมาใหม่น้ำกระบองเพชรให้คนกินกัน
หรอ
ใช่ฉันจะเอาแคนตัสมาขายได้
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ได้กระป๋องสิงโต
อุ้ยน่ารักอ่ะ
สิงโตกระป๋อง
อันนี้น่ารักมากอ่ะ
เย
นอกจากจะมีป้ลากระป๋องก็มีสิงโตกระป๋องด้วย
ปลาใช่ปลากระป๋องแล้วมีสิงโตกระป๋องอีก ลาวาฉันว่ามีชัวร์ข้างบนชัวร์เนี่ยลาวาตรงนี้
เอาไฟ
ภูเขาไฟลาวาเนี่ย นั่นไง
โอ้โห
ตกไปจะ
แม็กมา
ตายปะล่ะ
งั้นเดี๋ยวยายทดสอบให้ยายจะเป็นหนูทดลองให้ จุ๊ยไม่ตายรอดรอดจะต่อรอด
ไหนอื้อจุ๊บอุ้ยนี่กระป๋องภูเขาไฟ เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีอีกนี่
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดตรงนี้ก็มี
ไหนไหน
ข้างบนเนี่ย
ได้ไปด้วยไปด้วย
ขึ้นมาสิ ขึ้นมาทางนั้นแหละ
อ๋อ
อ๋อที่เดิมใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวฉันขึ้นไป
โอ
ใช้่
เฮ้บชึบชึบนี่ ขึ้นมาแล้วเจ้าหมีอันนี้ใช่ไหมกระป๋องหนึ่ง
ได้กระป๋องนักสำรวจ
เย้ฉันได้กระป๋องนักสำรวจแล้วตอนนี้มีกระป๋องทั้งหมด22กระป๋อง
เดินมาตรงนี้สิ
แล้วเรากำลังจะเดินทางไปกระป๋อง23 24 25 26 27 28 29 30
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหนตรงนี้เหรอปุ๊บ
ใช่มีกระป๋องช้างด้วย
มา จริงปะเนี่ยอุ้ย
จริงจะโกหกทำไมเรา
อุ้ยกระป๋องช้าง
ช้างกระป๋อง
น่ารักมากเลย
นี่ตรงนี้ด้วยเจ้าต่อตอ้ร์ปิโด
โอ
นี่
ไหน
ตรงไหนตรงไหน
นี่
ลงมาข้างล่าง อุ้ยอุ้ยเจ้าหมีแล้วนี่
โอ้ยยีราฟ
โอ้ยกระป๋องยีราฟ
ยีราฟ
ยีราฟกระป๋อง
ว้าว
ยีราฟกระป๋องนี่เหมือนครูบอดี
ฮะเหมือนยังไงอะ
หน้าตา
ดีไอ เหมือนเจ้าหมีเลยลิงกระป๋องลิง
เหมือนพี่ต่อมากกว่าพี่ต่อเป็นลิง
ยิง
กระป๋องลิง <laughs> มีด้วยเหรอ
ลิงกระป๋อง ติดน้ำ
อ้าว <laughs>
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่ข้างบนมีเจ้าหมีนี่ไง
นี่คนป่ากระป๋อง
เดี๋ยวนะกระป๋องทาซาน
อาซานกระป๋อง
งี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ
พูดถามว่าต่างๆไม่เห็นมีเลยเอ้ยได้ไง
ไงข้างบนนี่ไงเจ้าต่อตอร์ปิโดนี่ไง
โอ้โอ้แล้วเราจะปีนขึ้นไปยังไงอ่ะ
นี่ตรงนี้นี่เอานี่ก่อนง่ายๆก่อน
นี่ต่อตอนนี้มีบันไดล่องหน
โอ้บันไดล่องหน
นี่ตรงนี้ง่ายๆก่อน
อ๋อกระป๋องนี้ก่อนปุ๊บจะบอกกระแป๋ง
<laughs>
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดกระป๋องตรงนี้มีอันนึงเอาตรงนี้ก่อน
นี่เจ้าหมีทำไมแกตาดีจังเลยเนี่ย
ครับเสือกระป๋อง
ตอนนี้ได้มาทั้งหมด28กระป๋องแล้วเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปดีกว่าเฮ้ย
ไปไหนตรงนี้มีอันนึงเจ้าต่อตอร์ปิโดมาตรงนี้ก่อนไหมง่ายสุด
ตรงนี้มีตรงนี้มี ตรงนี้มี
ไหน
นี่กระป๋องอวกาศ
นี่กระป๋องนักบินอวกาศ
โอเคเรียบร้อย
แล้วก็ฝั่งนี้
ก็จะมีกระป๋องตรงนี้ด้วย
นี่ ไปตรงนั้นเลย
เจ้าหมีมาดิ
ตรงไหนเอ่ย
มามีน่าจะขึ้นไปข้างบนขึ้นไป
ขึ้นไปข้างบนแล้วจะได้เจอเนื้อสเต็กไหม
เดี๋ยวนะแล้วเราจะปีนหลังคายังไงอ่ะ
ไหนดูหน่อยสิให้หมีบินให้ไหมหมีบอกวิธีการปีนให้ไหม
นี่หรอลงมานี่หรอ
ใช่เราลงมานี่
ว้า
อ้าวเจ้าต่อ
ว้า ยเจ้าต่อตอร์ปิโดตายแล้ว
แล้วก็หล่นไปนู่น มันคือออปปี้เหรอกระโดดโอ้
โอ้ ยากอ่ะ
ช่วยหมีด้วย
ไหนลองไปดูเอ้ยนี่ไงได้แล้ว
กระโดดยังไงเนี่ยเจ้าบอดี้ฉันยังโดดไม่ได้มันยากมากเลยอ่ะ
ลองโดดมาดีๆตรงนี้มีป๋องหนึ่งนั่นไงเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งศพนี่นะทุกคนตรงนี้มีแอบซ่อนอีกกระป๋องหนึ่งทุกคนมาไม่ได้แต่เรามาได้ฮะกระป๋องฤดูหนาวประเด็นคือแล้วบอดี้จะกลับไปยังไงช่วยด้วยกลับไม่ได้
นี่เจ้าหมีฉันว่าตรงเนี้ยน่าจะยากสุดๆไปเลยมันต้องกระโดดไปเรื่อยๆเห็นปะแล้วคือถ้าตายคือเริ่มใหม่เลยนะเนี่ย ชึบ
ใช่
ชึบ ชึบ
เนี่ยคุณยายยากอยู่นะ
ยากยากยากยายลดความเร็วลงมาแล้วก็ค่อยๆกระโดดเผื่อมันจะง่ายขึ้น
เออ ใช่ลดความเร็วแล้วอันนี้อาจจะเพิ่ม
ชึบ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 ต้องลดความเร็วก่อนอะไร
ฮึบ
ได้อยู่ได้อยู่
ฮึบ อันนี้ต้องเพิ่มความเร็วโอเค
ชึบ
ฮึบจึ๊บนี่เฮ้ฉันได้แล้วว้าวกระป๋องรวย
ว้าวเราจะรวยกันแล้วเจ้าต่อ
กระป๋อง รวย
ว้าว
กระป๋องเนี้ยแหละราคาสูงแน่เชื่อฉัน
ใช
ไอ้กระป๋องรวย
่ ว้าวนี่หุยลูกอมเต็มเลยท็อฟฟี่
นี่เจ้าต่อเจ้าต่อนี่ตรงนี้มีบันไดล่องหนด้วยสังเกตดีๆดิ
เออจริงด้วยแฮะเออเพิ่งเห็น
นี่ขึ้นมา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 
อ๋อ
นี่แล้วกระโดดเอาเฮ้ยเลย
ว้าวว้าวว้าว ไหนเมื่อกี้ใครแว่
แกนี่
ทำไมแกไม่กระโดดให้ได้ฉันจะไม่อีซะหน่อยผิดคิวตลอดเลยแกเนี่ย
ไม่
ฮะแทนที่จะทำคนดูเขาตกใจ
อ๋อ เอ้า
อะไรเนี่ยฮะคนดู
เด้
ตรงนั้นมีหมีอยู่เหรอ
จะได้ตกใจ
มีหมีอยู่นั่นน่ะมันแอบอยู่น่ะเห็นปะ
ไหนโดดไปเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มี
มันจะ jump scare
นี่
นี่ ว้าวฉันได้แล้วเจ้าหมี
ทำไมเราต้องมาอยู่ข้างในนี้ด้วยอ่ะ
นี่แก jump scare ก็ผิดคิว
จ้างให้หมีมาเล่นหมีก็เล่นให้แล้ว
โอ้อะไรของพวกแกเนี่ยอันนี้เราขึ้นมายังอุ๊ยเอ้า
เฮ้ยกระป๋อง
อุ๊ยเอา
อุ้ยโดนดูดเข้ามา
อู้กระป๋อง
ว้า
ตรงนี้
กระป๋องเด็กครู
ว เด็กครู
ของเท่ๆ
โอ้โหกระป๋องเท่มาก
กระป๋องแล็บโย่ <laughs> กระป๋อง
ว้า
อ้าว
เอา เรียบร้อยหมีเห็นเมื่อกี้เปล่าเมื่อกี้ก็ตามหน้าไถลงมาด้วยแหละ
อ่ะ ว้าทุกคนก็เราหาได้ประมาณ50กระป๋องนะครับใครหาได้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปหากระป๋องเพิ่มกันดีกว่า ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ เลิกเอาเท้ามาถีบหัวฉันได้แล้วเจ้าหมี